สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook นะครับ วันนี้อยู่อู่ช่างเนียบครับผม นี่เป็นห้องอ่าห้องพ่นสีนะครับ ก็ ถือว่าโอ้ออกแบบเองเลยนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ปี สิบสาม นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ อ่าทักทายนะครับ ทักได้ ห้องอบมาตรฐานเลยนะครับผม ห้องอบสีนะครับ ของแท้เลยนะครับ นี่ เป็นรถปี สิบสาม นะครับผม คันนี้ทำสีขาวนะครับ ตัวบอดี้รถจะเป็นสีดำนะครับ นี่สังเกตนะครับ ตัวบอดี้รถจะเป็นสีดำนะ แต่เราจะทำแค่สีขาวนะครับ ห้องเครื่องก็จะเป็นสีดำ แต่อาจจะทำแค่คานนะครับ เพราะถ้าสีดำทำไม่ได้ไม่ได้ขายแน่นอนนะครับ ก็จะลงสีจริงพรุ่งนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับพี่น้อง ทุกท่านที่มองหารถใช้นะครับผม อ่า นะครับ ของแท้นะครับผม คันนี้ เสร็จก่อนปีใหม่แน่นอนขายท่านใดที่สนใจก็ทักมาได้นะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้ ปี สิบสาม ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม ท็อปสุดเลย บอดี้ดำนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ อ่า จักรินรถมือสองนะครับผม ช่วงนี้รถรถเก๋งมันไม่ค่อยได้เอาเข้าครับ เพราะว่า ต้นทุนทำนะครับ มันสูงนะสูง แล้วตลาดรถนะครับ ตัวนี้ขายแบบแข่งกันมากเลย นะครับ เขาไม่ได้ไม่ได้ดูว่าเออการทำสีเป็นยังไงนะครับ แต่ของเราคือมาตรฐานไม่ต้องห่วง นะครับ อู้ห้องอบสีนี่สุดจัดเลยนะครับผม ดูนะครับ วิศวะออกแบบแล้วผ่านเลย อ่ะขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณ ทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ที่ สนใจนะครับจากกับผมจากที่รถสองคันนี้เป็น Toyota Altis นะครับ ตั้งราคาที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมทำสีขาวมุกนะครับ เป็นรถแบบทำแบบเดิมๆนะครับ ไม่ได้ติดมีชุดแต่งนะครับตัวนี้ อ่าท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ดูแค่อู่มาตรฐานนะครับของเรามาตรฐานแน่นอน นี่นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องจาก Facebook และทาง YouTube ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกครับผม อ่า ดูรถที่ รถทำสีเสร็จจะไปที่สุรินทร์นะครับอำเภอรัตนบุรีนะครับเฉพาะตัวนี้อยู่ที่อ่า บ้านยางเครืออำเภอสุวรรณภูมินะครับผมก็ขอบคุณอย่างยิ่งเลย นี่ก็ไปขับรถมาให้ลูกพี่นะครับผม ตัวนี้ตัวตัวโตโยต้าโตโยต้าวีโก้คันนี้ก็ ทำสีเสร็จก็หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับตัวนี้ย้ายมายโสธรแล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะ มีสองคันวันนี้มีสองคันที่เป็นกระบะตอนเดียว จะเป็นเครื่องสามพันก็จะมีคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครื่องสามพันได้มาหมาดๆเลย นะครับ นี่ ได้มาหมาดๆสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับนี่สติกเกอร์อะไรอยู่ครบเลย เครื่องสามพันรถมือแรกป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ มือแรกป้ายแดง เดิมนะครับ ประหยัดน้ำมันคันนี้รับประกันเลยประหยัดน้ำมัน เหยียบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ บอกเลยเครื่องแห้งๆใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคันนี้ทำเก็บงานก็อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเหมือนกันนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับกับ จักรินรถมือสองนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามพันกระบะตอนเดียว ประหยัดน้ำมันนะครับผม อ่า เครื่องเกียร์ดีเลยนะครับผมเครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องไม่เคยแกะเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เดี๋ยวลูกพี่จะมาตรวจงานสักพักนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนบ้านอยู่ไกล นี่ช่างใหญ่ช่างประจำอู่เลยนะครับผมนี่ นี่ก็ ช่างใหญ่เหมือนกันนะครับนี่เข้างานแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม นี่ก็ถอดอ่าเป็น ชิ้นใครชิ้นมันนะครับผมเพื่อการพ่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับทุกท่านนะครับผม นี่นะครับ การทำสีนะครับ มาตรฐานโดยช่างฝีมือนะครับผม ทีมงานคอเล่าขาวนะครับ แก่ป่ะแล้ววะนี่แก่สั้น ให้หน้าให้ตาให้หน้าให้ตาไปดุนเลย
ลุ้นมากๆเลยพี่
ลุ้นบ่มากครับมันเมาอยู่บ้านครับ อาคลิปนี้เราขออนุญาตไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณครับทุกการกดไลค์ครับผม